วิวหลังจากใช้งานกับแท็บเล็ตราคา ห้าพันหกร้อย บาท หรือว่า rate ไม่เกิน หกพัน บาท กับเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า บอกเลยว่าพีซื้อมาจากแอปส้มกับราคา rate นี้ครับ พี่ผมได้ทำการแกะกล่องนะในคลิปที่พีก่อนนี้พีแกะกล่องให้ดูแล้วว่าพีซื้อมากับราคานี้จริงครับ บอกเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่ให้สเปคมาแล้วก็ body ในการดีไซน์คือมันสวยจริงครับ เป็นแท็บเล็ตที่บอกเลยว่าในปี สองพันสี่ พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด Android สิบสาม ครับ คือมันใช้งานได้อย่างดีจริง บอกเลยว่ามันสุดจริงครับ หน้าจอ refresh สามารถปรับสูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ กับสเปคที่ให้มาบอกเลยว่ามันสุดยอดจริง หน้าจอหน้าจอแบบ ไอ พี เอส สิบเอ็ด นิ้ว เป็นแบบตัวนี้ สอง เค ครับ ความคมชัดในการอ่านฟอนต์ต่างๆ บอกเลยว่ามันสุดยอดจริงครับ วันนี้พี่เลยจะมาผมที่จะลงให้ดูผม วันนี้พี่ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ พี่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับผมให้ดูเลย นี่ครับ เป็น MIUI เวอร์ชันสิบสี่ Android สิบสาม ครับ ROM พี่ใช้คือ ROM หนึ่งสองแปด กับแรม หกจิก บอกเลยว่าแรม หกจิกสำหรับพี่อะเล่นเกมได้ขนาดนี้มันก็เพียงพอมากในการใช้งานครับ มันเป็นแท็บเล็ตที่ให้หน่วยความจำแล้วก็ ROM ก็สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ แล้วก็ผม ซี พี ยู นี้ใช้ตัว Snapdragon แปดหกศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะคะ rate ห้าพันหกร้อย บาท ได้ตัว ซี พี ยู Snapdragon แปดหกศูนย์ มา ถือว่าสุดยอดจริงครับสำหรับตัวนี้ที่ให้มา คุ้ม บอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับผม อนาคตอาจจะอัปเดตเป็นทั่วแบบว่าเป็นเวอร์ชันที่เป็น Android สิบสี่ ครับผม หรือว่า Hyper โอ เอส ได้ผมในอนาคตนะ หวังว่าอนาคตอัปเดตนะผมจะได้ Android สิบสี่ นะครับผม อันนี้พี่ผมจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็ Wi-Fi ห้า หรือว่า Wi-Fi สองจุดสี่ เราก็สามารถเชื่อมต่อผมพี่ขอเชื่อมต่อเลยครับ นี่ เฮ้ย มันทัชง่ายนะ เอาตรงว่ามันคือตัวแท็บเล็ตที่รู้สึกว่าในการทัชในการกด มันรู้สึกมันมีความติดนิ้วที่ง่ายครับ และการเชื่อมต่อก็ถือว่ารวดเร็วทันใจครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้า ผมที่พี่ใช้งานครับ หน้าจอผมในการล็อกเราก็สามารถแตะสองครั้งได้หรือว่าในการยกเพื่อปลุกก็ได้ ถือว่าฟังก์ชันพวกนี้ในการใช้งานก็เพียงพอครับ ในการแสดงผลครับ มันก็มีหมวดครับผม หมวดมืด นี่ หมวดมืด หมวดสว่างครับผม ให้เราเลย แล้วก็อัตรา refresh ผมปรับได้เป็น หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าสุดยอดจริงครับ และการแจ้งเตือนก็ถือว่าแจ้งเตือนอย่างโอเคนะสำหรับพีครับ เสียงครับ ลำโพงเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ครับ นี่ครับ มันมีโลโก้ของลำโพงแบบ Dolby Atmos ครับ คือเป็นฟังก์ชันที่โอเคมากครับ แล้วก็สามารถดู Netflix ได้เป็น แอล หนึ่ง ด้วยนะ บอกเลยว่ามันสุดจริงสำหรับตัวนี้ที่พี่ใช้งานมานะครับ นี่ นี่ครับมันเป็นตัวที่ work มากครับนี่อันนี้ในการแจ้งเตือนครับก็จะมีในการแจ้งเตือนต่างๆครับเช่นหน้าจอล็อกหรือว่าการแจ้งเตือนแบบลอยหรือว่าป้ายครับมันจะมีการแจ้งเตือนนะแล้วก็ตัวแป้นพิมพ์ครับแป้นพิมพ์ก็สามารถเชื่อมต่อกับปากกาของตัว Xiaomi ที่เป็นปากกาของ Xiaomi ผมก็ไปหาสั่งซื้อดูนะผมแล้วก็ภาพพื้นหลังครับมันก็จะมีการให้เราปรับ ในการใช้งานก็หลากหลายครับรหัสความปลอดภัยครับมีการปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็การปลดล็อกด้วยรหัสไม่มีการปลดล็อกด้วยสแกนลายนิ้วมือครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่อันนี้แบตเตอรี่ครับผมก็ถือว่าแบตอึดนะไม่ได้กับแบบแบบทั้งวันครับผมสบายหายห่วงอันนี้พี่ใช้งานมาทั้งวันครับบอกเลยว่ามันเหลือๆมากในการใช้งานครับนี่ครับในการแล้วก็มีฟังก์ชันผมในการใช้เกมเทอร์โบครับซึ่งเป็นการควบคุม ปรับความเร็วว่าผมของตัวเกมได้ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคสำหรับตัวนี้นะที่เราเอามาใช้งานครับแล้วก็มีหน้าต่างลอยครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ work นะตรงนี้เห็นไหมครับวิธีการใช้ครับเราปัดขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ครับแล้วก็ย่อครับผมมันก็จะมีฟังก์ชันแอปพลิเคชันที่รองรับก็จะมีครับผมไม่ได้รองรับหมดนะ บางแอปก็รองรับผมนี่ครับก็มีให้เราใช้งานได้อย่างง่ายดายครับมีต่างๆให้เราปุ๊บนี่ปุ๊บสอนครับคือมันสอนวิธีการใช้งานให้เราแบบหมดเลย ซึ่งบางทีคนใช้งานไม่ได้ก็มาดูคู่มือกันใช้หน้าต่างลอยก็ได้ครับแล้วก็ส่วนขยายหน่วยความจำครับมันก็มีในการใช้งานในส่วนขยายหน่วยความจำครับผมสามารถขยายหน่วยความจำได้ถึง สำหรับการดีไซน์ของเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า ผมบอกเลยว่าดีไซน์ผมบริเวณขอบข้างเป็นแบบดีไซน์ที่มันลงตัวจริงครับมันมีความบางที่บางดีบอกเลยว่างบราคาเรทเนี่ยให้ความบางมาขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงครับนี่ครับอันนี้คือด้านข้างของผมหรือว่าด้านบนเนาะจะมีครับผมลำโพงบอกว่าเป็นลำโพงแบบ Dolby Vision Atmos ครับลำโพงก็คือสี่ตัวคือสุดจริงครับแล้วลำโพงผมจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มนี่ครับปุ่ม power แล้วก็ปุ่มที่สามารถผมกดค้างไว้เพื่อปิดเครื่องได้ครับแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่ครบจบจริงๆในการใช้งานครับด้านล่างผมก็จะเป็น นี่ครับตัวที่เป็นแบบว่าลำโพงตัวสามตัวสี่แล้วก็พอร์ต Type C นะตัวนี้ครับถือว่าดีไซน์ผมบริเวณขอบด้านข้างถือว่าสวยจริงครับนี่ครับหน้าจอผมเราก็แตะสองครั้งก็ได้เพื่อเปิดหน้าจอครับด้านหลังคือเป็นแท็บเล็ตที่พี่บอกเลยว่าให้เป็นแท็บเล็ตที่ดีไซน์โคตรสวยครับ เป็นดีไซน์ที่เรียบหรูจริงครับแล้วก็ครับผมจะมีตัวกล้องของผมนี่บอกว่า สิบสามล้านพิกเซลแล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี เป็น เอ ไอ Camera ครับดีไซน์สีเขียวครับจะเป็นดีไซน์แบบออโรราเนาะเวลาโดนแสงครับบอกเลยว่ามันสวยจริง คือมันสวยมาก ดีไซน์นี่พีให้เป็นตัวแท็บเล็ตราคา rate ไม่เกิน หกพัน สิบ เต็ม สิบ เลย คือดีไซน์มันลงตัวจริงครับสำหรับผมที่ใช้งานมาคือดีไซน์แบบของ Xiaomi รุ่นนี้เป็นดีไซน์ที่จับแล้วรู้สึกว่ามีความแน่นหนาของการออกแบบของตัวเครื่องมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีไซน์คือมันสวยจริงครับ นี่ให้ดูครับ ให้ดูใกล้ๆตัวกล้องครับ ตัวเลนส์เห็นไหมครับว่ามันดีไซน์ลงตัวจริงๆครับ สวยงามมากครับ คือสวยจริง ด้านหน้าผมขอบจอบอกเลยว่ามันไม่ได้หนาครับผม คือขอบจอมีความบางสำหรับพี่อะคือมันโอเคมากครับ ขอบจอมีความพรีเมียม แล้วก็รู้สึกว่าการกดการทัชมันมีความหนาแน่นที่เราใช้งานได้ดีจริงครับ บอกเลยว่าการดีไซน์เป็นดีไซน์ที่พี่ประทับใจมากครับ ต่อไปพี่ผมจะขอพูดเรื่องเสียงว่าเฮ้ยเสียงลำโพงเป็นแบบ Dolby Atmos ที่ขับเสียงออกมาให้เราชมก็คือเป็นแบบเสียงแบบ สี่ ตัวจะเป็นไงบ้างผม ฟังก์ชันในการปรับผมเราก็เลื่อนลงมาครับผมปรับได้ตรงนี้เห็นไหมครับว่าปรับเป็น Dolby Atmos ครับแล้วก็มีการปรับให้เราเยอะมากผมปรับตัวเลยครับกราฟิกของเสียงครับคือว่าเสียงแบบกราฟิกก็มีตัว Equalizer ให้เราปรับครับปรับเป็นล็อกหรือว่าแจ๊สหรือว่าคลาสสิกหรือว่าปรับแต่งครับเราสามารถปรับเสียงเบสเสียงกลางได้ผมได้อย่างลงตัวมากครับบอกเลยว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมนะครับเช่นเราเสียบหูฟังมันก็จะมีฟังก์ชันของระบบ Xiaomi ในการควบคุมหูฟังครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่บอกเลยว่ามันสุดจริงในการใช้งานตัวนี้ครับ work work สำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่ามันมีความ work ที่ลงตัวจริงครับนี่ครับมาดูเรื่องเสียงนะจะเปิดเสียงให้ดูเลยครับพี่ขอเข้าไปตัว YouTube นะครับปึ๊บดูครับว่าเสียงจะเป็นไงบ้างครับขอเปิดเสียงครับผมเห็นไหมครับว่าฟังก์ชันของตัว Dolby Atmos มันจะควบคุมในการฟังเพลงครับมันรู้ว่าเราเปิด YouTube แล้วฟังก์ชันพวกนี้จะขึ้นมาเลยถือว่ากล่องเครื่องมือในการเล่นวิดีโอถือว่าสุดยอดมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันเจ๋งจริงครับนะครับพี่ขอเปิดเพลงครับผมดูว่าเสียงมันเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
ดู เสียงครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no
พี่จะเอาไมค์ไว้ตรงแบบนี้นะผมให้ดูว่าเสียงมันจะเข้ามาระยะตรงจะเป็นไงครับ
hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
ผมบอกเลยว่าจริงๆจากใจเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก เสียงเบสเสียงกลางคือมาได้อย่างเหมาะสมจริงครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ลำโพงเสียงดีเกินค่าตัวโคตรๆครับ คือไม่ได้อวยครับ คือมันเสียงดีจริงสำหรับตัวนี้ในการใช้งานครับ เป็นตัวที่พีชอบสุดๆครับ ลำโพงบอกเลยว่ากินขาดมากครับ พี่จะขอเปิดเพลงที่เป็นรถแห่ให้ดูว่าเฮ้ยเราอะเปิดแต่เพลงแบบแบบ อี ดี เอ็ม เนาะลองฟังเพลงรถแห่จะเป็นไงบ้างครับ
ของไอ้ห้ำแหล่แม่นบอก
มาดูว่าผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น
บอกเลยว่าลำโพงนี้เสียงคือจัดเต็มจริงครับ แบบแบบ เสียงดีอะรถแห่ก็ดี ลูกทุ่งก็ฟังได้อย่างสบายหายห่วงครับนี่ นะครับ
เฮ็ดคือจั่งปลาเข็ง บ่มีหัวใจ คือจั่งกอกล้วย บ่มีก้านใบ คือจั่งเฮ็ดใจ
เรื่องลำโพงครับเป็นตัวที่ที่บอกแหละลำโพงคือจบครับ ไม่ต้องไปอวยอะไรมากมาย คือลำโพงมันดีเกินค่าตัวครับ ต่อไปพี่ผมจะทดสอบในการเปิดวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ครับเพราะนี่ตัวนี้เป็นฟังก์ชันในการรองรับหน้าจอที่เป็น Dolby Vision ครับงั้นเปิด Netflix รองรับเป็นตัว เอช ดี อาร์ แน่นอนครับนี่ครับเปิด สี่ เค แบบ เอช ดี อาร์ นะครับก็คือสุดยอดมากไม่รู้ว่าสีสันจะเป็นไงครับ บอกเลยว่าสีสันคือสุดจริง เป็นแท็บเล็ตที่สีสันและก็ skin tone ออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ สวยจริงนะเอาตรงว่ามันสวยจริง โห สวยงามมากครับ เช่นพี่ผมจะทำการดูคอนเทนต์แบบ เฮ้ย เราอยากดูคอนเทนต์แบบว่าเป็นเพลงเนาะนี่ครับ ดูเป็น แปด เค ให้ดูเลยว่าคอนเทนต์พวกนี้มันจะเป็นไงบ้างครับปึ๊บ ดู นี่อันนี้ สี่ เค ครับ คือการจัด contrast สีดำก็จัด contrast สีดำมาได้อย่างลงตัวจริงนะ นี่ครับ ดู ดูครับว่าภาพองค์ประกอบภาพมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าภาพคือมันดีจริงครับ ดีมากครับ อันนี้แบบแบบโหภาพดีเสียงดีอะอะไรจะขนาดนี้ครับ นี่ให้ดูต่อไปครับผมให้ดูว่าเฮ้ย หน้าจอเวลาดูคนจะเป็นไงบ้าง พี่จะขอเปิด สี่ เค เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ดูครับ ดูครับว่า skin tone อ่ะของหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับว่าตัวหน้าจอคือมันมีความสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่สวยครับบอกเลยว่าสวย ภาพสีส้มสีแดงแสดงผลออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ เรื่องหน้าจอเรื่องเสียงนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริง อันนี้เจ๋งจริงครับ ต่อไปพี่ผมจะขอพูดเรื่องเฮ้ยในการเล่นเกมว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างครับ ในส่วนเกม อาร์ โอ วี ครับ อาร์ โอ วี เราสามารถปรับตัวเกมของผมให้มันเป็นสูงสุดได้กับเกม อาร์ โอ วี ครับ และมีฟังก์ชันในการเล่นเกมโดยใช้เกมเทอร์โบครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันเกมเทอร์โบในการเร่งประสิทธิภาพของเครื่องในการใช้งานและเกม อาร์ โอ วี ครับ มันปรับได้สูงสุด คือปรับได้สูงสุดของตัวเกมแล้วผมเห็นไหม ภาพ เอช ดี ปรับเป็นสูงมาก การแสดงผลปรับเป็นสูง และการทัชก็โคตรของโคตรลื่น บอกเลยว่าเกมตัว อาร์ โอ วี ครับ หายห่วงแน่นอนสำหรับใครต้องการไปเล่นเกม อาร์ โอ วี คือมันสุดยอดและเจ๋งจริงสำหรับเกม อาร์ โอ วี ครับสำหรับเกม พับ จี Mobile ครับ ที่พี่เล่นมาบอกเลยว่าเป็นเกมที่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อมาครับ จะตุยไหมครับผมตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้
Onslaught.
มาครับ มา มา โอ้ frame rate คือนิ่งจริงครับ แล้วกดโคตรดีอ่ะ
Double kill.
มันกดดีมาก ดูครับ การกด ดู ดู โอ้ กดโคตรดีอ่ะ
Triple kill.
คือแบบโหแบบ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คือแบบทัชดีมาก ไปลอยค่าพลังอะครับผม ค่าเลือดกัน เราไปลอยบัฟฟ้าเขาครับผม เพราะว่าเราต้องการมานาครับผมตอนนี้ มานาเราหมดครับ เป็นแท็บเล็ตที่สเปคคือจัดเต็มจริงครับ แรม หกจิก รอม หนึ่งสองแปด ซี พี ยู Snapdragon ตัวนี้ผม แปดหกศูนย์ บอกเลยว่าเล่นเกมดีมากครับผม มี gyro ด้วยนะ gyro ก็มีครับ บอกเลยว่ามันดีมากครับนี่ คือลำโพงเป็น สี่ ตัว เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos แล้วผมบอกเลยว่า คือมันลื่นครับ ลื่นมาก ปรับเป็นตัว Ultra เอช ดี อาร์ ถือว่าสุดยอดครับ คือปรับได้สูงสุดของแท็บเล็ตครับ ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ แนะนำแบบลิงก์ในการสั่งซื้อหน่อย บางทีพีไม่แนบคน คนก็เลยว่า เออ งั้นเดี๋ยวพีจะแนบไว้ให้นะครับ ครับ ผมมาดูว่ากราฟิกเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ดู render render ครับ ผมหมุนให้ดูเลย หมุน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 ปึ๊บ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  นี่ปึ๊บ โอ้โห มันแบบเหลือๆครับ ปรับได้สูงสุดได้ขนาดนี้อ่ะ ครับ อันนี้พีเปิดแสงหน้าจอผมพีขอเปิดสูงสุดเลย นี่ชอบมากเลยอ่ะ ดูครับกราฟิก แล้วสีสันของหน้าจอครับ เป็นหน้าจอที่เป็นแบบสีสันคือสวยงามจริงนะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ โอ แอล อี ดี แต่คุณภาพของ ไอ พี เอส ตัวนี้คือเกรดดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าเกรดดีจริง ตอนนี้ก็ฟาร์มครับผม คือชอบนะ ตัวแท็บเล็ตที่หน้าจอใหญ่ครับ มันจะสามารถมองได้เห็นศัตรูได้อย่างชัดเจนแล้วแบบสีจอของภาพ <laughs> มันสวยจริงนะเอาตรงเพื่อนๆมันสวยจริง แล้วมันก็ทัชดีมาก ทัชลื่นด้วย ไม่มีคนมาเราไปช่วย เราไป ตุยเย่ลงตัวครับ เห็นไหมครับ ฟังก์ชันเกมเทอร์โบผมมันจะเด้งขึ้นมาให้เราปรับเลยว่าสามารถผมเร่งประสิทธิภาพของตัวเครื่องได้ไหมนี่ครับ แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆในการบันทึกหน้าจอในการใช้งานบอกเลยว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ลงตัวจริงๆครับในการเล่นเกมตัว พับ จี แล้วก็ปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ ปรับเป็นธรรมดาเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็สามารถปรับได้ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ครบได้จบจริง นี่ครับ ปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม พี่จะขอปรับให้ดู นี่ครับ ฟังก์ชันในการปรับตั้งค่าครับผม กราฟิก กราฟิกครับผม ถ้าเป็น เอช ดี ปรับเป็นสูงสุดก็คือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ปรับได้ สมดุล เก้าสิบ เฮิรตซ์ลื่นไหลปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ได้ บอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมได้อย่างลงตัวมากสำหรับการใช้งานครับ ในส่วนเกม Genshin Impact ครับ ปรับสูงสุดโคตรสบายครับ แต่พี่นะว่าให้ปรับต่ำๆกลางๆ ก็เพียงพอในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มจริงสำหรับพีเล่นเกม Free Fire Map ก็ปรับได้สูงสุดสบายครับ ต่อไปผมเรื่องกล้องเนาะที่พีไปใช้งานมาผมให้ดูเรื่องกล้องก่อนว่ากล้องที่ไปใช้งานมามันเป็นไงบ้างครับผม ขอเปิดที่คลังภาพครับ นี่ครับ เห็นว่า skin tone ของภาพครับ รู้สึกว่ามันเกินงบจริงๆกับ rate ราคานี้ครับ ถ่ายอาหารมันก็ดูน่ากินครับ ในการจับโฟกัสของภาพ หากถ่ายที่มืดนะ ก็ยังถ่ายออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าถ่ายออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ ในการที่เราเอาไปใช้งานครับ แล้วก็กล้องหน้าครับ กล้องหน้าในการใช้งานของ skin tone ออกมา เห็นไหมครับว่า skin tone ของกล้องหน้ามันดีจริง โห กล้องหน้าครับผมบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ถ่ายกล้องหน้าได้อย่างลงตัวจริง อันนี้แบบไม่อวยเลยครับ คือมันถ่ายดีจริงครับ แล้วก็ skin tone ครับที่พี่ไปถ่ายรูปมา คือมันสีสวยมาก โห กล้องหลังดูครับ ดูว่ามันเก็บไฟล์ของภาพได้อย่างดีจริง อันนี้พี่ถ่ายมาครับ แต่ไฟล์ภาพจะออกอมเหลืองครับ แต่ถ้าท่านแบบรับได้ก็โอเคครับ แต่พี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย skin tone แบบนี้มันสดใสดีนะ ในการใช้งานเห็นไหมครับ มันสวยจริงครับ เรื่องรูปภาพครับ อันนี้กล้องหลังพี่ที่พี่ไปถ่ายมาครับ กล้องหลัง เดี๋ยวให้ดูตัวไมค์ครับ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมว่ากล้องหลังคือดีครับ แต่กล้องหน้าผมให้ดูกล้องหน้านะครับ
บันทึกวิดีโอกล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับผม อันนี้เสียงจากไมค์ built-in นะครับ หนึ่ง สองสาม
คือ skin tone บอกเลยว่าไว้ใจได้ครับ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่
แล้วเสียงไมค์ก็ดูดดีมาก
ห้า หก เจ็ด แปด ครับ
นี่ ไว้ใจได้ผมบอกเลยว่าไว้ใจได้สบายหายห่วงครับ ในการที่เรามาใช้งานเรื่องกล้องเล่นเกมลำโพงหน้าจอคือเสียงดี แล้วการ touch ก็รู้สึกว่ามีความ smooth มากครับในการ touch เช่นพี่ผมเห็นไหมสิบนิ้ว คือมันสามารถรองรับในการใช้งานได้อย่างหลากหลาย แต่เอาตรงๆนะ คนเรามันก็ใช้งานแค่สองนิ้วแหละครับผมเล่นเกมกด พับจี แบบนี้เห็นไหม ก็เพียงพอในการใช้งานครับ บอกเลยว่า touch กดคือดีเลย Facebook ครับ Facebook ดีไหมให้ดูครับ touch โคตรดี ดูการ touch ครับ touch ดีมากครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือ ยู ไอ ครับ บางที ยู ไอ มันเป็น ยู ไอ แบบสมาร์ทโฟนเนาะทำให้ Facebook ผมมันจะมีหน้าจอที่แบบแบบว่ามันเต็มเกินไปอ่ะ จริงๆมันก็เป็นแบบนี้แหละของ Android ทุกรุ่นครับ แต่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคในการใช้งาน แต่ถ้ามันยังติดของการใช้ ยู ไอ แบบสมาร์ทโฟนมาใช้เนาะในการใช้งานครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พี่ใช้งานมาก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ กับตัวนี้ที่พี่ได้มากับราคา ห้าพันหกร้อย บาท เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อบางทีมันก็จะ หกพันเก้าร้อย หรือว่า หกพัน หกพันห้าร้อย rate ราคา หกพัน ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ฟังก์ชันในการตัดต่อวิดีโอที่ให้มาก็ถือว่าดีครับ อันนี้พี่ตัดต่อผ่าน Luma Fusion ครับ ก็ถือว่าในการประมวลผลในการ render หนึ่งพันแปดสิบ พี ออกมาก็ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ขอชื่นชมนะกับการทำงานแบบนี้ครับผมของตัวเครื่องตัวนี้ในการใช้งานนะผมสำหรับนี้ พีเพขอจบคลิปครับผมในการที่เอามาให้ผมหลังจากใช้งานพูดว่าเฮ้ยประสบการณ์ที่มีมันมีมากตัวนี้บอกว่ามันเป็นตัวที่ครบจบแน่นอนสำหรับตัว Xiaomi Pad หกผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ